สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดยานนาวานะครับ เดี๋ยวซันจะพาทุกคนมาให้อาหารปลาที่วัดยานนาวากันนะครับ ตอนนี้ซันมาด้วยรถไฟฟ้านะ รถไฟฟ้า bts มาลงที่สะพานตากสินออกประตูสี่นะครับ แล้วก็เดินมานิดเดียวนะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ ก็ประมาณนี้ ด้านบนสามารถขึ้นไปไหว้พระได้นะ แต่ว่าอันนี้คือเรามาไหว้พระที่นี่บ่อยแล้ว <laughs> แล้วก็เลยผ่านมาตรงนี้พอดีก็เลยแบบพาทุกคนมาให้อาหารปลาดีกว่า เผื่อว่าใครจะสนใจในการให้อาหารปลา ว่างๆใกล้ๆนะ นั่งรถไฟฟ้ามาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านหลังสุดนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาถึงด้านหลังแล้วนะครับ ก็จะมีบริเวณด้านนี้นี่ให้อาหารปลานะครับ หลังวัดเลยอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มาดูด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นจุดไหว้พระนะครับ เดี๋ยวเราไหว้พระบูชาพระกันก่อน ก่อนที่จะไปให้อาหารปลานะไหว้พระทำบุญก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ นี่เขาก็จะมีธูปเทียนอะไรต่างๆให้ไหว้พระสักครู่ไปนี่ไงธูปเทียนสามสักครู่นะครับทุกคนไม่ต้องไม่จุดเทียนแล้วกันเนาะจุดแต่ธูปสาธุโอ้ยไฟโอ้ยไฟยังไงเนี่ยไฟนี่นะครับตรงด้านหลังเขาก็จะมีเป็นขนมปังเลี้ยงปลาของวัดยานนาวายี่สิบบาทนะครับนี่เราก็มาหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงว่าเราจะเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่าถ้าใครไม่เอาขนมปังนะทุกคนเนี่ยมันจะมีอาหารปลาของวัดยานนาวาหยอดเหรียญนะครับยี่สิบบาทเหมือนกันแล้วก็ใส่ถังไปได้แต่ว่าเราชอบเป็นแบบอย่างนี้มากกว่า <laughs> และเราชอบเป็นขนมปังมากกว่าโอ้โหแดดฝั่งด้านนู้นเป็นเอเชียทีคนะเห็นไกลๆตรงนู้นเนี่ยไปให้อาหารปลาตรงนี้ดีกว่าโหนกก็เยอะมากนี่อันนี้เป็นบรรยากาศท่าเรือวัดยานนาวานะครับเฮ้ยน้องนกสีขาวดูถ้าใครแบบว่ามีเวลาว่างนะมาช่วงเย็นก็ได้ประมาณแบบแดดลมลมตกกว่านี้นิดนึงนะอันนี้เป็นท่าเรือสาทรนะครับให้ดูนะอืมเนี่ยท่าเรือสาทรที่จะไปนนทบุรีไปต่างๆเนี่ยตรงไกลๆตรงนู้นท่าเรือสี่พระยานี่ตรงด้านหลังนี้ก็จะเป็นเอ่อ bts สะพานตากสินนะครับเราลงตรงเนี้ยลงประตูสี่แล้วก็เดินเข้ามาที่วัดนะครับแล้วก็สามารถมาให้อาหารปลาตรงนี้ได้โอ้โหนกเยอะเกินชิว <laughs> นกเยอะเวอร์ โอ้ปลาก็เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนว่าโอ้โห โอ้โอ้โป๊ะ โป๊ะเขย่าโป๊ะเขย่า เนี่ย อุ้ยนก <laughs> นกขี้ นี่ตอนนี้ก็คือเป็นขนมปังที่เราซื้อมานะครับยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลาตรงนี้แหละ เนี่ยตึ้ง โอ้โหลุมละโอ้ยมันไปมันมันลอยไปกับน้ำเราต้องโยนไกลๆนู่น สรุปโยนไปตัวเองตกไปด้วยเนี่ย โอ้โห คือมันไหลตามน้ำไงเนี่ยเนี่ยนะ น้ำมันไหลไปด้านหลังอะ หรือว่าเราต้องไปฝั่งนี้ปะ นี่นี่นี่โอ้โหฝั่งนี้ก็เต็มเลย ตุ้ม ไปละ โอ้โหโอ้โห อ๋อต้องแบบทิ้งตรงนี้เพราะว่า เพราะว่าน้องก็จะได้แบบ ลอยตามน้ำกินไปเรื่อยๆอ่ะจำ จำ เราต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆนะเพราะว่าถ้าทำเป็นชิ้นใหญ่อะ สวบไม่ได้ <laughs> สวบไม่ได้สวบไม่ได้โอ้หมดแล้วยี่สิบ โอ้ยปลาเยอะมาก เออ ถ้าแบบมาที่นี่แล้วนะใครมาตอนเย็นๆนะเนี่ยเลยไปตรงนู้นนะนั่งรถสายหนึ่งไปเอ่อสายอะไรนะเออนั่นแหละ ลองหาข้อมูล <laughs> มันจะมีแบบไปถึงนู่น เอเชียทีคครับที่เราเคยพาไปเที่ยว หรือว่าใครจะนั่งเรือฟรีก็ได้ ถ้าใครจะไปเอเชียทีคก็คือมาตรงนี้เลยลงจาก bts สะพานตากสินนะครับมาที่ท่าเรือสาทรเขาจะมีเรือไปไอคอนสยามกับเรือไปเอเชียทีคนะสามารถที่จะนั่งเรือถ้าไอคอนสยามจะไปฝั่งนู้น ฝั่งด้านขวานะครับแล้วก็ถ้าเอเชียทีคก็จะมาด้านซ้ายนี่เลย นี่ ไปทางนี้นู่นเห็นเห็นใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ เห็นปะ เนี่ย มันจะมีเป็นแบบชิงช้าสวรรค์ของเขา รายการแข่งเพลงอะ <laughs> ชิงช้าสวรรค์ อ่าเดี๋ยวลองเดินดูน้องนกโอ้โหนกเยอะเกิน โอ้โหน้องปลา อันนี้คือเป็นปลาธรรมชาตินะครับเพราะว่าอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะน้องก็จะมากินอาหารที่ท่าเรือวัดยานนาวาตรงนี้เป็นเขตอภัยทานนะครับก็คือ น้องปลาก็จะมาอยู่กันเยอะโอ้โหโอ้ยตรงนี้สนุกดีนะ <laughs> เออสนุกดีนะเนี่ย มายืนโยกไปโยกมาเนี่ย เหมือนเล่น เหมือนเล่นแบบเครื่องเล่นเลยอะ ไม่ต้องเสียเงิน อ๋อเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือแบบพามาให้อาหารปลานะครับเดี๋ยวไปไปเอาอีกสักอันไหม มันหมดไวจังเพราะว่าเรา ทำเป็นชิ้นใหญ่ไง หรือว่าเราหรือว่าเราไปเอาเป็นอันนี้ดีกว่าไหม ไปหยอดตู้ที่มันเป็นยี่สิบบาท ใส่ถังมา นี่ เนี่ย นกก็เยอะปลาก็เยอะ นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้มันมีโอ้โห นี่มันมีเป็นแบบหยอดเหรียญกับธนบัตรนะครับยี่สิบบาท เราจะหยอดแบบ ฝั่งไหนดีอ๋ออันนี้เฉพาะเหรียญอันนี้ธนบัตรคือฝั่งนี้ ไปเดี๋ยวเรา ให้อาหารปลากัน ยี่สิบเอาเขาเขาไม่รับใบยี่สิบแบบใหม่เขารับแต่ อ่าเขาไม่รับแบบใหม่เขารับแต่แบบเก่า นั่นทุกคนเรือไอคอนสยามมารับแล้วเนี่ย คนไปเยอะมากเลยแล้วตอนนี้นะจะบอกว่าที่ไอคอนสยามนะคนไทยแทบไม่มีเลยตอนนี้วันก่อนไปไอคอนสยามมาคนจีนคนญี่ปุ่นเอ่อคนเกาหลี เยอะมากโดยเฉพาะคนจีนเยอะมากคนไทยแทบจะไม่เห็นเลยฝรั่งก็คือมีบ้างแต่แบบไม่เท่ากับคนจีนคนจีนมาเยอะมากนี่ไง เรือธงเหลืองกับธงเขียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้มา <laughs> อีกหนึ่งก้อนยี่สิบบาทคือจริงๆว่าจะไปกดเป็นอาหารนะแต่ว่าถ้าใครจะมาเตรียมใบยี่สิบแบบเก่ามาด้วยนะใบยี่สิบใหม่ที่มันเป็นแบบ โพลิเมอร์อะไรนะเขาไม่รับนะตู้ไม่รับตู้ไม่รู้จัก อ่าไปเดี๋ยวให้อาหารปลาแต่ว่าคราวนี้เราต้องฉีกเป็นแบบอันเล็กๆปะเพราะถ้าอันใหญ่ๆอ่ะ น้องกิน หนีบไปดูหนีบ <laughs> หนีบไปตรงนี้ ตึงดึง ตึงดึง ให้ทีละน้อยทีละน้อยเพราะว่าน้องก็จะได้กินง่ายๆ นี่ เออโอ๊ย อันนี้มันชิ้นใหญ่ไป ชิ้นเล็กๆนี่สาธุ <laughs> วันเออ ชิ้นเล็กไปได้ก็เอาชิ้นใหญ่ไปเลย จะได้ไป ให้อาหารปลาเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ไปเดินเล่นต่อนะครับ โอ้ปลาเยอะมาก เนี่ยเวลาแบบไม่มีอะไรทำนะเวลาแบบว่าอยากพักผ่อนอยากให้อาหารปลาซันก็จะมาเก๊ก แบบไม่ง่ายด้วยรถไฟฟ้า มาที่วัดยานนาวาแล้วหมดแล้วยี่สิบบาท หมดไปสี่สิบละ <laughs> มันเพลินนะให้อาหารปลา ดูดิปลาเยอะมากเลยอะ สุดยอด น้องปลา นี่ให้ดูวิว วิวเอเชียทีค อ่ะ น้อง พาไปเดินเดี๋ยวพาไปเดินดูตรง นี้อีกทีหนึ่ง เย้ โอ้ไหนรถไฟฟ้าไปแล้ว ตอนเย็นน่ะตรงนี้จะสวยมากเลยนะเพราะว่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตกตรงนี้สวยมาก ถ้าใครมาตอนเย็นแล้วเจอพระอาทิตย์ตกอ่ะฟินเลยแหละเพราะว่าพระอาทิตย์มันจะเป็นสีส้มสวยมากเลย อ่า นี่นะครับให้อาหารปลาวัดยานนาวาก็น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราเดิน ออกไปด้านนอกแล้วก็ไปหาคาเฟ่ไปหา นั่งพักผ่อนละแดดร้อน เดินออกมาจากอันนี้นะครับจากท่าเรือก็จะมีร้านกาแฟเนี่ยมีร้านกาแฟสดเดี๋ยวเรามาหา น้ำกินดีกว่าทุกคน อ๋อนี่ไงของกิน ว้าวกินอะไรดี นี่นะก็จะมีแบบเป็นร้านกาแฟร้านน้ำปั่นอะไรอยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครมาแบบร้อนๆก็สามารถมาซื้อน้ำตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ไหว้พระเนี่ยไหว้พระด้านบนไหว้พระด้านข้างตรงนี้ได้แต่ว่าพระอุโบสถอยู่ระหว่างการบูรณะนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย